ครับลูกตั้งเตะของเมืองแก่ครับ วันนี้ครับถือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้า มากมายทีเดียวนะครับเป็นส่วนหนึ่งให้การรองท้องให้กับนักกีฬาและกองเชียร์เป็นอย่างดีครับ มาดูคู่นี้คู่คีสูสีเหลือเกินครับสมนเบอร์3ตามมาครับลูกนี้ ออกก่อนแล้ว ครั้งแรกของสมนจะทำได้หรือเปล่า ลูกอย่างนี้ถ้าโยนดีก็50 50ว่ากันอย่างนั้น สมน ได้โยนออกมา โอ้โห โดนดักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเบียดกันอยู่ ไม่กัดไม่ปล่อย โอ้ไปโอ้โห โอ้ ตัวเล็กแต่ฝีมือครับ โยนลูกนี้ให้กับเบอร์สี่ เบอร์สี่ได้บอลของสมนครับตัดเข้ามา เป็นผู้เล่นของเมืองแก่ครับเบอร์ที่8ทันไหมเอ่ย ออกไปครับเมืองแก่ได้ทุ่ม ตอนนี้คุณครูแม็กคิดอยู่ในใจว่านาทีทองจะมาเมื่อไหร่ โอ้โห เบียดได้ดีครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับทักษะครับ